หยุดคือสุดยอดแท้ศาสตร์ศิลป์หยุดพระธรรมหลังรินฐานแก้วหยุดอาจเผด็จสิ้นมารพ่ายหยุดนิ่งดิ่งได้แล้วสุขล้ำปริยาย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ก็มีบทประพันธ์อันล้ำค่าของตะวันธรรมมาฝากกันเช่นเคยนะคะซึ่งท่านได้ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการหยุดใจว่าเป็นสุดยอดทั้งศาสตร์และศิลป์เลยทีเดียวนะคะ ในฐานะนักปฏิบัติธรรมก็มีจำนวนไม่น้อยเลยค่ะที่รู้สึกว่าการหยุดใจนี่ยากจริงๆแต่คุณครูไม่ใหญ่ค่ะก็เคยปรารภไว้นะคะว่าถ้าอยากหยุดต้องหยุดอยากที่หยุดยากเพราะอยากหยุดนั่นเองค่ะและนอกจากนี้นะคะคุณครูไม่ใหญ่ก็ยังได้เมตตาอธิบายถึงมรดกธรรมประโยคสำคัญที่ว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จไว้ดังต่อไปนี้ค่ะ
การหยุดใจนี้เป็นตัวสำคัญทีเดียวที่พระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญท่านย้ำเสมอว่า หยุดเป็นตัวสำเร็จ ท่านไม่ได้พูดถึงเรื่องอื่นเลยท่านบอกหยุดสำคัญต้องหยุดใจให้ได้ไม่ว่าจะหยุดในกลางความมืดหรือหยุดในกลางความสว่าง หยุดในกลางดวงหยุดในกลางกายภายในหรือหยุดในกลางองค์พระ ท่านมุ่งเรื่องหยุดอย่างเดียว หยุดเป็นตัวสำเร็จจำตรงนี้นะลูกนะซึ่งมักจะฟังผ่านกัน หยุดสำคัญเป็นตัวสำเร็จและมันก็สำคัญจริงๆเพราะการเข้าถึงปฏิเวธหรือการเข้าถึงประสบการณ์ภายในจะมัวแต่อ่านแต่ฟังอย่างเดียวมันเข้าไม่ถึงต้องปฏิบัติด้วยต้องหยุดกับนิ่ง
คุณผู้ชมคะหลวงพ่อยังได้ฝากข้อคิดอีกนะคะว่าอยากจะให้ลูกทุกคนทั้งในและต่างประเทศให้ความสำคัญกับการฝึกใจให้หยุดนิ่งแม้ว่าการหยุดนิ่งนี้จะยังไม่ถึงกับส่งผลให้เราเห็นดวงเห็นองค์พระอาจจะได้แค่ความสบายตัวขยายนานๆทีก็จะเห็นรัวๆรางๆสักทีหนึ่งแต่การเริ่มต้นที่ถูกต้องก็จะให้ผลที่ถูกต้องและก็จะเป็นที่พึ่งให้กับเราได้ในภายภาคหน้านะคะ ดังนั้นเราต้องหมั่นฝึกใจให้หยุดนิ่งเพื่อให้เข้าถึงสรณะที่แท้จริงภายในและยังจะเป็นทางมาแห่งบุญอันยิ่งใหญ่ที่จะเกื้อหนุนให้เรานั้นถึงพร้อมด้วยมนุษยสมบัติทิพยสมบัติและนิพพานสมบัติดังที่คุณครูไม่ใหญ่ได้ปรารภไว้ว่าใจหยุดคือที่สุดแห่งบุญสวัสดีค่ะ